สวัสดีครับ ผมเล็กจาก Lanlalen นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมใหญ่บิ๊กเบิ้มอลังการเกมนี้กันที่ชื่อว่า Too Many Bones นะครับ เกมเนี้ยมาจากค่าย Chip Theory Game ซึ่งเป็นค่ายเกมเล็กๆ ซึ่งออกเกมเนี่ยเป็นเกมแรกลง Kickstarter ครั้งแรกเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาเป็นครั้งที่ สอง ครั้งที่ สามเนี่ย ประสบความสำเร็จถล่มทลายมียอด back มากกว่าครั้งแรกอะกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตัวเกมเนี่ยเป็นระบบ Dice Building อาร์ พี จี Dice Building อาร์ พี จี คืออะไร คือใช้ลูกเต๋าเป็นตัวดำเนินเรื่อง เราจะใช้ลูกเต๋าแทน stat ต่างๆของตัวละครนะครับ เราสามารถปรับแต่งตัวละครต่างๆได้มากมาย ถึงแม้ว่าคุณจะเล่นตัวละครตัวเดิมเนี่ย คุณก็สามารถแบบได้อารมณ์แตกต่างกันนะครับ ตัวเกมเนี่ย setting คือเราเนี่ยเป็นเกียร์ล็อกคือเผ่าพันธุ์หนึ่งที่อยู่ทางใต้ของโอเบนดาเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง แล้วเมืองเนี่ยถูกการลุกลานจากตัว Tyrant ที่มาจากทางตอนเหนือ เราก็เลยต้องพยายามมุ่งหน้าสู่ทางเหนือเนี่ยเพื่อปราบไอ้เจ้า Tyrant ตัวนี้นะครับ โดยที่ตัวเกมเนี่ยเล่นได้ หนึ่งถึงสี่ คนนะครับ แล้วก็แต่ละแคมเปญเนี่ยจะมีความยาวแตกต่างกันจาก สาม ชั่วโมงถึง ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็ตัวเกมเนี่ย เล่นได้ทั้งโซโล่แล้วก็เล่นได้ทั้งแบบเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ มี อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยโหถือว่าเยี่ยมเยี่ยมยอดมากมาย การ์ดเป็นพลาสติก แล้วก็ ตัวโป๊กเกอร์ก็เป็น poker chip เหรียญแบบหนักนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยเป็น กันน้ำตัวบอร์ดนี่ก็เป็น neoprene playmat กันน้ำได้ รับรองว่า สมสมราคามากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า gameplay เป็นยังไง แล้วก็ setting เป็นยังไงครับผม
มาดูวิธีการ set up เริ่มต้นของเกม Too Many Bones กันนะครับ เริ่มต้นจากการที่เราจะต้องเลือกว่าเราจะเอา Tyrant ตัวไหนเนี่ยเลือกเล่นนะครับ ก็รอบนี้จะเอา Nom แล้วกันนะครับ จริงๆมี Tyrant ให้เลือกเล่นมากมายนะครับ จากในนี้นะครับ เราก็เลือกเอา Tyrant ตัวนี้ นะครับ Nom ตัวนี้มา ซึ่งตัว Nom ตัวนี้ มันจะมีตัว Tyrant Encounter นะครับ แล้วก็ จะบอกว่ามันจะต้องใช้ตัวชิปอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราก็จะเลือกชิปนะครับ จากตัวที่เป็นเลขหนึ่ง เลขห้า เลขยี่สิบนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายตามนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องหมายขวานนะครับ เป็นเครื่องหมายคล้ายๆกับค้างคาวนะครับ แล้วเป็นเครื่องหมาย มีดสีแดงอย่างนี้นะครับ ตามนี้เลยสีแดง สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็สีฟ้านะครับเลือกเอาออกมานะครับ แล้วก็สลับ วางไว้ใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นกองเบอร์หนึ่ง อันนี้เป็นกองเบอร์ห้า แล้วก็กองเบอร์ยี่สิบนะครับ ส่วนตัว Tyrant เองเนี่ยก็จะมีปก มันก็จะมีชิปของมันเหมือนกันนะครับ ก็จะเลือกเอาชิปที่ตรงกับหน้าของมันออกมานะครับ แล้วก็จะมีลูกเต๋าของมันเองเหมือนกันนะครับ ก็วางไว้ใกล้ๆนะครับ ส่วนตัว Encounter Deck นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมี Encounter Deck นะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นแบบปกติเนี่ยจะมี สอง อย่างก็คือจะมี Special Encounter ซึ่งเขียนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ กับตัว General Encounter ที่เขียนอยู่ด้านล่างตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเป็นโซโล่ตรงนี้จะเขียนคำว่าโซโล่นะครับ เราก็จะเอาตัวนี้นะครับ เอาตัว Encounter นะครับ สุ่มหยิบออกมาตามจำนวนวันนะครับ ซึ่งในเนี้ยนอมจะบอกว่ามันใช้ทั้งหมด แปด วันนะครับ เอาไปลบสามก็คือเหลือ ห้า นะครับ เราจะสุ่มหยิบ Encounter ออกมา ห้า ใบนะครับ เสร็จแล้วให้เราสลับไปพร้อมกับ Tyrant Encounter ตัวนี้นะครับ อ่า เราก็สลับแบบคว่ำหรือสลับยังไงก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้เอาตัว Special Encounter นะครับ อ่า ตัวนี้ที่เป็น Special Encounter เนี่ยให้เอาเลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้ที่เป็นเลขหนึ่ง อ่า เลขสอง เลขสามนะครับ ตรงนี้ เอาไปวางทับไว้ข้างบนแบบที่ไม่สับนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ส่วนที่เหลือ ห้า หก เจ็ด เนี่ยเอาวางไว้ใกล้ๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสิทธิ์ได้ใช้ อันนี้คือการ Set up Encounter Deck เหมือนกัน มาดูวิธีการ Set up ของฝั่ง Gear Lock กันบ้างนะครับ Gear Lock เนี่ยก็จะได้ตัวบอร์ดนะครับ ซึ่งเราก็จะเลือกตัวละครนะครับ จะมีตัวต่างๆให้เลือกมากมายนะครับ ยกตัวอย่าง Boomer ก่อนนะครับ แล้วเราก็เอา Playmat สีตรงกับเขา แล้วก็ตัวเซตของลูกเต๋านะครับ ส่วนตัวลูกเต๋าเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเต๋าบอกลำดับการเล่นนะครับ เอาออกมาวางไว้ใกล้ๆข้างๆ ส่วนลูกอื่นๆเนี่ยยังไม่เอาออกมาวางนะครับ แล้วแต่ตามให้เราดูว่าคู่มือแต่ละคู่มือเนี่ยมันจะมีตัวบอก อย่างเช่นตัวนี้มันจะเป็นคู่มือของ Boomer นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าตัว Backup Plan นะครับทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรายละเอียดต่างๆของ skill ของ Boomer นะครับ ตัวนี้จะเป็น Beginner Build Strat ก็คือจะบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราควรจะสร้าง Boomer ไปทางไหน อันนี้เป็นตัวเริ่มต้น แต่พอเราเล่นคล่องแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำตามนี้ก็ได้ ตัวนี้จะบอกความสามารถว่าตัวความสามารถติดตัวคืออะไรนะครับ แล้วถ้าอัปเกรดเป็นด้านดาวเนี่ยแล้วมันจะเป็นความสามารถอะไรนะครับ ส่วนตัวนี้เอฟเฟกต์นะครับของลูกเต๋าว่าเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งจุดสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่คือ skill ทั้งหมดของลูกเต๋าของ Gear Lock ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวนี้นะครับที่เป็นวงกลมนะครับ หมายความว่าเป็น skill เริ่มต้นเป็นลูกเต๋าที่มีมาเริ่มต้นเลยนะครับ อย่างของ Boomer เนี่ยก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาลูกเต๋านะครับ เบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เอาจะเอามาใส่ในนี้นะครับ เป็น skill เริ่มต้น ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นรูปที่เป็นดาวนะครับ ที่เป็นดาวอันนี้คือเป็นเหมือนเป็น skill เริ่มต้นของแต่ละสายอาชีพ ยกตัวอย่างเช่นตัว Frag ตัวเนี้ยจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เสร็จแล้วคุณจะอัปเกรดต่อไปอย่าง Big Boom ได้นะครับ อยู่ๆจะมาอัพเป็น Big Boom เลยไม่ได้นะครับ ส่วนตัวลูกเต๋าต่างๆ พวกนี้นะครับ จะเอาไว้ใส่ใน Health นะครับ เป็น เอช พี เพิ่มต้น อย่างเช่น เวลาเราอัปเกรดจาก สาม เป็น สี่ ก็จะใส่อย่างนี้นะครับ เหมือนกัน มี Attack มี Defense มี Dexterity นะครับ ส่วนลูกเต๋าตัวนี้นะครับ เป็นลูกเต๋า Initiative นะครับ ก็คือบอกลำดับการเล่นนะครับ ให้เอาวางไว้ข้างๆตรง Prep Area ก่อน แล้วก็เอาตัวโทเค็นนะครับ ตัว Poker Chip ของ Boomer นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านหลังที่มันเป็นรูปดาว อันนี้เป็น Innate บวกหนึ่งนะครับ เราต้องอัปเกรดแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราดู Health นะครับ เป็น สาม เราก็เอาตัวเลือดนะครับ สาม อันนะครับ ไปใส่แล้วก็วางไว้บน Prep Area อย่างนี้ก่อนนะครับ เป็นอันจบ Set up โอเค ตอนนี้ทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะครับ ก็อย่าง Playmat พร้อม ตัวสรุปพร้อมนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มอีกนิดนึงนะครับ เราจะนะครับเลือกว่าเราจะเล่น Adventure เนี่ยในโหมดไหน ซึ่งแนะนำว่าให้เลือกเล่นในโหมด Adventurer นะครับ ซึ่งง่ายสุดๆนะครับสำหรับเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ว่าถ้าคุณเล่นแบบไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ Adventurer Mode เนี่ยจะเริ่มต้นโดยการที่ให้นะครับทุกตัว Health นะครับตัว เอช พี เพิ่มคนละ สอง หน่วยนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอช พี ตอนเริ่มต้นจะไม่ใช่ ห้า ตัวนี้จะเป็น เจ็ด นะครับ ส่วนของ Boomer ก็จะเป็น ห้า ด้วยกัน อ่า จะเป็น ห้า โอเค อันนี้แล้วก็ยังให้ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง Training Point นะครับ ซึ่ง Training Point เนี่ย คุณจะสามารถไปอัปเกรดตัว stat ทั้ง สี่ อย่าง Health Dexterity Attack หรือ Defense หรือว่าเป็น skill ได้เลย ซึ่งจะมีข้อกำหนดบางอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า Picket นะครับ เริ่มต้นเขาอยากจะอ่า ทอย Defense นะครับ อ่า ทอย Defense เยอะๆนะครับ เขาก็จะลองดูว่าจะอัปเกรดตัว Defense ได้หรือเปล่า โดยการทอยเต๋าเท่าจำนวนนะครับ นี้นะครับ stat ปัจจุบันคือ สอง เราก็ทอยนะครับ อ่า ทอยปุ๊บนะครับ ซึ่งพอได้กระดูกอันนึงถือว่า fail นะครับ แต่ว่าเนื่องจากเรา Defense เนี่ย เราทอยใหม่ได้อีกหนหนึ่งนะครับ ลุ้น อ่า อย่างเงี้ยถือว่าสำเร็จนะครับ เราก็จะเอาเต๋าตัวนี้มาเพิ่มนะครับ ส่วนของ Boomer นะครับ บอกว่า เอ้ย เอาอะไรดี เอา Attack นะครับ ซึ่งถ้า Attack เนี่ย เราก็จะทอยลูกเต๋านะครับ ตามอันนี้เหมือนกัน แต่ว่าห้ามพลาด อย่างเงี้ยถือว่าพลาดนะครับ อัปเกรดตัว Attack ไม่สำเร็จ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงนะครับ ก็คือเอาแต้มไปอัปเกรดอย่างอื่นได้ ซึ่ง Boomer ก็บอก เฮ้ย ฉันเอาระเบิดดีกว่า ก็เอา Frag ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือเป็นการเริ่มต้นนะครับ
ทีนี้เริ่มต้นของแต่ละวันนะครับ เราก็จะดูว่าเฮ้ยเนี่ยจะหมุนวันซึ่งวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับอ่าก็โอเค ไม่ต้องหมุนอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราจะเริ่มต้นโดยการจั่ว encounter นะครับทุกรอบนะครับ พอจั่ว encounter ปุ๊บให้เราอ่านนะครับว่าในเนี้ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ก็จริงๆแล้วก็จะค่อนข้างอ่าสนุกนะครับ มีตลกตลกบ้างนะครับ แล้วด้านหลังของการ์ดเนี่ยจะมี choice บอกเราว่าเฮ้ย choice ไหนเนี่ยเราควรจะเลือกนะครับให้เป็น ตกลงกันในกลุ่มนะครับ ซึ่งกรณีนี้สมมตินะครับ ผมเลือก choice ที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัวที่เป็นสัญลักษณ์ตัวคล้ายๆ กับมีคนอยู่ข้างใน แล้วก็มีวงกลมล้อมรอบอย่างนี้ หมายความว่าเราได้ training point นะครับ มี สอง สัญลักษณ์ก็คือได้ สอง training point ส่วนที่เป็น หีบหีบก็คือได้ loot นะครับอ่ากรณีนี้เอา สอง training point เราก็ดูว่าจะอัปเกรดอะไรอีก ซึ่งโอเค Picket Dex สอง ไม่น่าจะพอ เขาก็อัปเกรด Dexterity ซึ่งถือว่าสำเร็จทันทีนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งเราก็เอา skill สักอันหนึ่งนะครับ ก็คือ stand ground อย่างนี้นะครับ ก็สำเร็จนะครับ ส่วนของ Boomer อ่า Boomer ทำอะไรดี Boomer เขาบอกว่า เฮ้ย เอา smoke screen ดีกว่านะครับ อ่า เป็น skill อันที่ หนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งอ่า เอา attack แล้วกัน เมื่อกี้ attack ไม่สำเร็จ ทอยใหม่อีกรอบหนึ่งอ่า อันนี้สำเร็จแล้วนะครับ เราก็อัปเกรดให้ Boomer นะครับ โอเค อันนี้ อันนี้ก็คือถือว่าจบวันทำสำเร็จนะครับ เราก็มาดูว่าตัวการ์ดเนี่ยด้านล่างซ้ายเนี่ยมีตัวเลขหรือเปล่า ซึ่งกรณีนี้มีเลขหนึ่งอยู่ที่เป็นรูปเฟือง หมายความว่าคุณจะเอาการ์ดตัวนี้ไปวางนะครับ ไว้ใต้การ์ด Tyrant นะครับ เพื่อบอกว่าตอนนี้ progress ได้หนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ progress ถึงตรงตัวเลขที่อยู่ในนี้ซึ่งก็คือหกนะครับ หมายความว่าเราก็ไป fight กับ Nom ได้เลยนะครับ fight กับ Tyrant ตัวนี้ได้เลย อ่า อันนี้ก็คือจบกลางวันนะครับ ทีนี้พอจบ resolve อะไรเสร็จปุ๊บ เราจะเข้าสู่ recovery นะครับ phase ก็คือการฟื้นฟูนะครับ การฟื้นฟูเนี่ยเราจะมี choice ทั้งหมด สอง อย่างคือ choice ที่เป็นกลุ่มนะครับ ก็คือถ้าหากเรามี loot เนี่ยนะครับ มีตัว loot เราสามารถแลกเปลี่ยนยังไงก็ได้ หรือว่าให้เพื่อนไปเลยก็ได้ แต่ว่าเราจะมี loot ได้ไม่เกิน สี่ ใบนะครับ ถ้าเรามี loot เกิน สี่ ใบเนี่ยเราต้องทิ้งให้เหลือ สี่ ใบเลยนะครับ ก็จะมีสถานะอะไร heavy นิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะคิดเป็น สอง ใบ อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ อันที่สองนะครับที่เป็น choice ที่เป็นกลุ่มนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ ก็คือ Troop Loot นะครับ เราจะสามารถปลดล็อก Troop Loot ได้โดยการใช้ลูกเต๋าสี่ลูกนี้นะครับ ได้คนละทีนะครับ ไปช่วยเพื่อนปลดล็อกก็ได้นะครับ ซึ่งไอตัวนี้ถ้าปลดล็อกได้เนี่ยส่วนใหญ่ของจะดีกว่า loot นะครับ อ่า อันนี้ หลังจากนั้นถัดมาเนี่ยเราจะได้ choice ของแต่ละคนนะครับ ซึ่งก็คือจะเลือกฟื้นเลือดเต็มหรือเปล่า ซึ่งกรณีนี้เลือดเราเต็มอยู่แล้วยังไม่ทันได้สู้นะครับ เราก็ไม่ฟื้นเลือดนะครับ อย่างที่สองก็คือหากเรามี loot เนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยน loot กับในกองได้ โดยการที่เลือกทอยลูกเต๋านะครับ Attack หก ลูกนะครับ พอทอยเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้ามีกระดูกกี่อันสมมุติว่ากระดูกขึ้น สาม ลูกนะครับ สมมติสมมติ อ่ะนี่กระดูกขึ้น สาม ลูก เราก็เอาไอ้การ์ดที่เรามีทิ้งไปแล้วก็ จั่วการ์ด loot สามใบขึ้นมานะครับ แล้วเลือกใบหนึ่งนะครับ ที่เหลืออีกสองใบก็คือทิ้งออกไปนะครับ ก็คือเหมือนเปลี่ยนนั่นเอง แต่วิธีนี้ต้องระวังด้วย เพราะว่าถ้าเกิดตอนทอยเนี่ยทอยไม่ได้กระดูกเลยเนี่ยไอ้การ์ดที่เราที่จะเอาไปแลกเนี่ยก็คือเสียไปเลยเหมือนเดินสะดุดแล้วทำ item หายอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน choice สุดท้ายนะครับที่แต่ละคนสามารถเลือกทำได้ตามใจนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราจะทำพร้อมกันก็คือการ scout เราสามารถ scout ดูตัวบนสุดของแต่ละกองได้โดยการทอยเต๋าตัวหน้า หก ตัวนี้นะครับ สมมติอันนี้ทอยปุ๊บได้ หก หมายความว่าถ้า หก เราจะได้ scout ตัวเบอร์ ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าทอยได้ สี่ หรือ ห้า จะได้ scout ตัวที่เป็นเลข ห้า นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเราจะได้จะได้ scout ตัวที่เป็นเลข หนึ่ง อันนี้เราทอยได้ หก เราก็ scout ตัวนี้ พอ scout เสร็จดูปุ๊บ ถ้าเราไม่ชอบใจเอาไปวางไว้ใต้กองนะครับ แต่ถ้าเราโอเคกับมันเนี่ยให้เราเอาวางไว้บนสุดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ทอยได้ หก อ่า สมมติปุ๊บวางไว้บนสุด สมมติอันนี้ทอยได้ ห้า เราก็เปิดดูปุ๊บ อุ้ยไอตัวนี้เก่ง อ่า เราก็ เอาไปไว้ใต้กองอย่างนี้ อันนี้คือจบวันที่หนึ่งนะครับ มาดูกันต่อในวันที่สองอีกสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เราก็เริ่มต้นจากการที่เลื่อนตัว day counter นะครับ ไปวันที่สองอย่างนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ก็คือจั่ว encounter ขึ้นมานะครับ พอจั่ว encounter ขึ้นมาปุ๊บก็อ่านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก choice นะครับว่าจะเอายังไง ซึ่งอ่ารอบนี้เราก็บอกว่าเฮ้ยอ่าเราเอา choice ล่างดีกว่า เพราะว่ามีได้ training point ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ เราอ่านได้นะครับ เลือกเลือกได้เลือก choice ได้ หรือถ้าจะให้อินกับธีมเนี่ยให้ใครก็ได้อ่านนะครับ แล้วก็อ่านแต่ choice ด้านบนอย่างนี้นะครับ อ่านแต่ตัวด้านบนแล้วก็ให้เขาเลือกโดยที่ยังไม่รู้ผลของอ่าการต่อสู้หรือว่าผลของ choice นั้นๆนะครับโอเค อันนี้สมมุติว่าเลือกด้านล่างเนี่ย มันก็จะมีเขียนบอกว่าเฮ้ย บี คิว นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำว่า บี คิว เนี่ยหมายความว่าเราจะต้อง set baddie kill นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะไปเกี่ยวใน Battle นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว Battle กันอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ อ่ะ เมื่อเราสู้อะไรกันเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเราแพ้นะครับ ก็คือ gear lock ทุกตัวทั้งสองตัว knock out ก็คือเลือดหมดเนี่ย เราจะไม่ได้อะไรเลย ก็คือทิ้งการ์ดใบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ Recovery Phase ทันทีนะครับ ส่วนถ้าเราชนะเนี่ย เราจะได้ผลประโยชน์ของ Choice นั้นๆนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์ของข้างล่างด้วย อันนี้คือเหมือนจบวันยังไงก็ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือก Choice ไหน แล้วก็ ถ้ามีเฟืองก็เหมือนเดิมก็คือเอาไปวางไว้ใต้นอมตัวนี้นะครับ อ่าเป็นการจบอีกวันหนึ่งนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปราบบอสได้ก็คือจบทันทีก็คือชนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ lockpick กันดีกว่าที่เมื่อกี้บอกนะครับ สมมุติว่าเราจั่วขึ้นมานะครับ ตอนจบรอบนะครับ ตอน recovery phase เนี่ยเรามี Trove Loot ตัวนี้อยู่ ซึ่งตัว Trove Loot เนี่ยจะมี สาม stat นะครับ เรียงก็คือ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง River นะครับ สี่ Trip แล้วก็ สาม Force นะครับ ซึ่งกรณีนี้เราจะได้ทอยเต๋าสามลูกนี้นะครับ แล้วก็ลองดูว่าเราปลดสลักตัวนี้ได้หรือเปล่า ซึ่งโดยปกติแล้วการทอยหนึ่งครั้งเนี่ยจะไม่สามารถปลดได้ หรือว่าต้องให้เพื่อนมาช่วยสักอีกหนึ่งหรือสองครั้งเนี่ยถึงจะสามารถปลดได้นะครับ กรณีนี้เราจะค่อยๆปลดไปทีละอย่าง อย่างอันแรกก็คือ แอล หนึ่ง นะครับ เราก็จะทอยเต๋าอ่าสมมติอันนี้เอาออกก่อนนะครับ เราก็จะทอยปุ๊บให้เราดูว่าอันเนี้ยมี L หรือเปล่า ซึ่งนะครับ อันนี้ไม่มี L เลยนะครับ แต่เรามีลูกเต๋านะครับ Intuition ตัวนี้ซึ่งบอกว่าเราสามารถ reroll ใหม่ได้หนึ่งครั้งนะครับ เรา reroll อะไรดีนะครับ เราก็ reroll ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เราก็ทอยใหม่นะครับปุ๊บนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ พอเราทอยเสร็จปุ๊บ เราได้ลูกเต๋าอันนี้ ไออันเนี้ยมันบอกว่าให้ action ตัวอะไรก็ตามเนี่ย เปรียบเสมือนบวกหนึ่งนะครับ อ่า หมายความว่าถ้าสมมติตัวเนี้ยเป็น สอง ที ก็หมายถึงเป็น สาม ที เลย อ่า ผมสมมุติว่าเมื่อกี้ผมทอยได้ สอง แอล แล้วกันนะครับ แล้วผมทอยได้ตัวนี้นะครับ บวกหนึ่ง หมายความว่าตอนเนี้ยตัวเนี้ยเป็น สาม แอล ซึ่งไอตัว Trove Loot ตัวเนี้ยมันต้องการแค่ หนึ่ง แอล ก็สามารถปลดล็อกขั้นแรกได้ เหมือนเหมือนมี สาม ล็อกนะครับ ก็อ่าก็สามารถปลดล็อกได้ แล้วข้อดีของไอหน้าเต๋าบวกหนึ่งตัวนี้หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้อง exhaust ตัวนี้ก็คือไม่ต้องเอาทิ้งนะครับ หมายความว่าตอนนี้ลูกเต๋าตัวนี้โดนออกไปแล้วปุ๊บนะครับ เราจะปลดล็อกอันที่สอง เราเหลือลูกเต๋าสองลูกนี้นะครับ สมมุติว่าทอยไปปุ๊บได้ตัว T นะครับอ่าได้ สอง ที ตัวนี้นะครับ แล้วก็ สาม ที ตัวนี้นะครับอ่า สาม ที แล้วก็บวกอีกหนึ่งตัวนี้เป็น สี่ ที ก็หมายความว่าตอนนี้ปลดล็อกอันที่สองได้แล้วนะครับ ก็จะเหลืออันสุดท้ายคือเบอร์สามนะครับ แต่ว่าลูกเต๋าหมด เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปเสียบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อ mark ว่าเฮ้ยตอนนี้เราเหลือแค่เลขสามอันเดียวที่เป็น force นะ รอบหน้า หรือว่ารอบรอบนี้แหละให้เพื่อนมาช่วยปลดล็อกตัวนี้ก็จะปลดล็อกแค่ตัวหลังสุดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น item ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีเขียนว่า permanent หรืออะไรนะครับ ตัวนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มันปลดล็อกแล้วเนี่ย มันจะมีสภาพเหมือน loot ก็คือเราจะสามารถอตอน recovery phase จะสามารถทิ้งเพื่อจั่วแต่ว่าจะจั่วได้ loot นะครับ หรือว่าให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับอ่าก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะรีบรีบหาไว้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับกับ Too Many Bone นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ จริงๆแล้วเกมเล่นไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่ว่า เนื่องจากมี skill อะไรต่างๆนะครับ ตามแบบฉบับของตัวเกมประเภท Dungeon Crawl หรือว่าเกมบุกตะลุยเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวเกมเนี่ยอาจจะแบบเหมือนเหมือนจะยาก แต่จริงๆเนี่ยจั่วจั่ว Encounter อ่านแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็เริ่มตะลุยไป ซึ่ง ก็จะ เขาเรียกว่าอะไร มีมีความน่าสนใจในในแง่ของตัวการ์ดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีมุกตลกหรือมุกอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมมันซวยอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็มี Encounter เยอะแยะนะครับ ซึ่งถ้าบวกภาคเสริมไอตัว forty Day เนี่ยจะทำให้ยิ่งมี Encounter เยอะมากขึ้นไปอีกนะครับ ตัวที่ผมชอบมากๆสำหรับเกมนี้ก็คือตัว ระบบการอัปเกรด character ซึ่ง ตัวเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยให้ feeling การเล่นที่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว Picket เนี่ย Picket ก็จะเป็นตัวที่เหมือนกับว่ามีโล่นะครับ มีอะไรอย่างเงี้ยเป็น skill ที่เอาไว้ปกป้อง แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ย มีการโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงมาก อย่าง ใช้สอง Backup Plan เนี่ยใช้โล่ตบเงี้ย Shield Bash เนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมี skill อะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจอย่างเช่น skill ตัวสลับตำแหน่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เป็นตัว แท้งที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ หรืออย่าง Boomer เนี่ยเวลาเล่นก็จะให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่อนแอจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นตัว range ตัวเดียวที่มีมาให้ในกล่องหลักนะครับ ซึ่ง ตัวระเบิดมันค่อนข้างแรงมากๆ อาจจะสามารถกำจัดทั้งบอร์ดเลยแบบตูมระเบิดทีเดียวเนี่ยทำให้เกือบตายหมดเลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นให้โทษก็คือเป็นระเบิดแล้วเพื่อนตายเองก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะต้องใช้อย่างระมัดระวัง Boomer เป็นตัวที่ผมว่าก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร ท้าทายในการเล่นนะครับ ก็มีวิ่งหลบหลบหลังนู่นนี่นี่ แต่ว่าส่วนใหญ่ช่วงแรกๆจะตายบ่อย เพราะฉะนั้นควรจะอัพ เอช พี ไว้เยอะนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว Tantrum นะครับ ซึ่งตัว Tantrum เนี่ยก็จะ เป็นตัวคล้ายๆตัวอัศวินนะครับ ซึ่งซึ่งเล่นกับ ความโกรธของตัวเองนะครับ ซึ่งยิ่งถ้าเราโดนโจมตีเยอะโกรธเยอะเนี่ยมันจะมีท่า instant kill หรืออะไร ซึ่ง Tantrum เนี่ยเป็นตัวที่ผมเล่นโซโล่ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็เป็นตัวที่สนุกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีความหลากหลายในการเล่นค่อนข้างสูง ต้องใช้ tactic อะไรแบบบางที เฮ้ย ยอมยอมโดนอัดอะไรเงี้ยเพื่อจะเอา rage rage ค่อนข้าง rage ขึ้นนะครับ แล้วเอาไปใช้ทำอะไรต่างๆได้เยอะ เอาไปเป็น backup ก็ได้ หรือเอาไปฟื้นเลือดก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจ ตัวหมอเนี่ยเป็นตัวที่แนะนำว่า บางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยหมอแม่งอาจจะน่าเบื่อหรือเปล่าเล่นเป็น support เล่นไป heal คนอื่นไม่เลยครับ หมอเกมนี้เนี่ยบางทีอาจจะอึดแล้วก็ ปล่อยพิษหรือว่าเป็นทำอะไรได้เยอะแยะ โอ้โห หมอหมอเกมนี้เก่งมากๆ แล้วก็ยังมีภาคเสริมเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเนี่ย เหมือนตามที่อยู่ด้านหลังนะครับ มี gasket มีอ่าอะไรล่ะ มี มีตัวยิงธนูอ่ะอยู่ๆก็จำชื่อไม่ได้ มีตัวยิงธนูนะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจเกือบทุกตัวเลย ซึ่งมันจะให้feeling การเล่นของเราเนี่ยแตกต่างกันไป ถึงแม้จะเล่นด่านเดิมนะครับ ก็ใช้ตัวใหม่ หรือว่าจริงๆใช้ตัวเดิมเนี่ยคุณ up skill ไปในอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะ คุณก็จะต้องเล่นอีกแบบหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นเกมที่ผมว่าด้วยอุปกรณ์นะครับ โอ้โห เป็น poker chip แบบหนัก แล้วก็มันเคลือบมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัว playmat ทำจาก neoprene นะครับ อย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับกันน้ำได้เลยนะครับ มีบางคนนี่เอาไปเล่นในน้ำให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ตัวลูกเต๋าเนี่ยไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้คือสกรีนลงไปเลยนะครับ ก็ค่อนข้างคงทนเลยนะครับ มีตัวถาดเก็บมาให้พร้อมนะครับ ก็คือถ้าใครซื้อไอ้ตัวพวกนี้ไปเนี่ยก็ไม่ต้องไปนั่งซื้อ insert อะไรนะครับ ซึ่งผมมองว่าด้วยอุปกรณ์ที่มันให้มานะครับ บวกกับราคาถึงแม้อาจจะดูแพงเนี่ย แต่ว่าบางเกมเนี่ยคุณซื้อปุ๊บ คุณจะต้องไปซื้อตัวอัปเกรดอุปกรณ์อะไรเยอะแยะ ก็ราคาเท่าๆกันนะครับ แล้วก็คุณจะไม่ได้ตัวการ์ดที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น พี วี ซี นะครับ พลาสติก ซึ่งน้ำหกอะไรไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็ทนรอยขูดขีด แล้วก็โอ้โหงอได้ขนาดนี้นะครับ ก็โดยที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าอุปกรณ์ค่ายนี้ทำมาได้อย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรดี คือสุดแล้วอะนะครับ สุดเท่าที่เขาจะสุดได้นะครับ โดยในราคาแค่นี้ผมถือว่าก็สมราคาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ gameplay นะครับ สนุกมากๆ replay สูงสูงแบบไม่รู้จะสูงไงแล้ว เพราะว่าเกมเนี่ยผมว่าผมเล่นมาน่าจะเกิน ยี่สิบ รอบแล้วนะครับ โซโล่ไปประมาณ สิบ กว่ารอบ แล้วก็เล่นกับคนอื่นไปก็เกือบเกือบสิบ รอบเนี่ย ผมยังรู้สึกว่ายังอยากเล่นอยู่เลยนะครับ ด้วยอยากทดลองตัวละครใหม่ๆ หรืออยากลองอัพแบบนี้ดู อยากลองจับคู่ Picket กับ Boomer ไหม Picket กับ Tantrum ไหม Picket กับ Patches ไหม หรือว่าจับคู่กับตัวละครตัวอื่น แล้วยิ่งโดยเฉพาะมีภาคเสริมมาด้วยเนี่ย โอ้โหทำให้ replay นี่สูงสุดๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับอลองเล่นดู ลองเปิดใจเล่นดูนะครับ ผมหลังจากที่จบกับ Descent จบกับ Massive แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้แบบเหมือนตื่นเต้นกับตัว เขาเรียกว่าอะไรเกม Dungeon Crawl อื่นๆแต่ว่าพอมาเจอตัวนี้นี่คือหลงรักเลยนะครับ ก็ติด top สิบ all time ของผมได้ไม่ยากเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ผมตั้งใจทำคลิปมากๆ แล้วก็มีอีก สี่ คลิปที่แนะนำตัวละครทั้ง สี่ ตัวของ Core Box แล้วนะครับ แล้วก็มีตัว Battle นะครับ โดยละเอียดแล้วก็ตัวอื่นๆก็จะพยายามแปลให้มีแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ จะพยายามค่อยๆทำนะครับทำตัว ตัวสรุปของตัวภาคเสริมอื่นๆนะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะค่อยๆทำอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ โอเคก็ จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ Too Many Bone นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพราะว่าเราแบบตั้งใจทำมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ